ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชัยนาทคุณผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณมะลิเนนแขกอายุ 56 ปี เป็นคนสรรคบุรีที่ชัยนาทเธอบอกว่าอย่างนี้นะ ตอนนี้เครียดมากทุกข์ใจอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย เพราะอะไรมีหนังสือทวงเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยคนชรานั่นแหละ กรณีที่ทางการจ่ายให้กับแม่ของเธอคือนางชูเนนแขก
อืม
ต้องจ่ายเงินคืนย้อนหลังเนี่ยนะฮะให้กับทางการ 10 ปี ระยะเวลาเท่ากับของคุณยายบัวเลยนะ
ครับ
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 52 ถึงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนปี 62 อ่ะกรอบเวลาประมาณนี้
อืม ครับ
วงเงินที่ต้องจ่ายนี่ฮะตัวเลข
2,800
102,800 บาทนี่นะฮะถามว่าแล้วทำไมอ่ะทำไมต้องมาทวงเงินจากเธออ่ะและจากแม่ของเธอล่ะย้อนกลับไป
อืม
บนฝาบ้านที่เห็นอยู่นั่นนะฮะ
ครับ
จะมีรูปของพี่ชายเธอด้วย
อืม
พี่ชายเธอเคยเป็นทหารอากาศแล้วปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิตเมื่อปี
โอ้โฮ
26 นะพี่ฟิลคุณผู้ชมพอพี่ชายเสียชีวิตปั๊บ
ครับ อืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่จะได้รับเงินบำนาญพิเศษเนื่องจากว่าลูกชายเป็นทหารเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ครับ อืม
เงินบำนาญพิเศษก็โอนเข้ามาในบัญชีให้กับพ่อและแม่
ครับ
นี่นะฮะต่อมาพ่อเสียชีวิตเมื่อปี 56 ก็จะเหลือแค่แม่คนเดียวแม่ก็รับเบี้ยบำนาญพิเศษต่อมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วแม่ก็ได้รับเบี้ยคนชราด้วยไง
ครับ
จะคล้ายๆกับเคสของคุณยายบวนเลย
อ๋อก็คือทับซ้อนกัน2อัน
รับเงินทับซ้อนหรือว่าซ้ำซ้อนกัน
ครับ
พอปี 62 ฮะมีหนังสือจากเทศบาลตำบลสรรคบุรีมาเรียกเงินคืนเบี้ยคนชราตอนนั้นแม่ของเธอป่วยติดเตียงแล้วนะ
อืม ครับ
เดินทางไปไหนไม่ได้เธอก็เลยต้องทำเรื่องแทนก็ไปถามเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นคนจรดปากกาเซ็นรับสภาพหนี้สินแทนแม่ไปโดยปริยาย
อืม โอ้โฮ อยู่ๆก็รับแบบโอ้โฮปุ๊บปั๊บรับโชคอะอย่างเงี้ยเออ
ก็แม่ป่วย แม่เดินทางไม่ได้ไง
เออ
เนี่ยนะฮะโดยเธอบอกว่าขอชำระนะผ่อนจ่ายเดือนละ 1,000 นาน102 เดือน
โอ้โฮ
เพื่อจะได้ครบตามจำนวนเงิน
12
102,800 บาทอะ
12 10 129นะ12 9 เออ108อะใช่ไหม9ปีอะเออ
เท่าไหร่อะ เนี่ยฮะประมาณ9 ปี
เออ
ทีนี้พอปีที่แล้วปี 63 แม่ของเธอเสียชีวิต ปรากฏว่าก็ยังมีหนังสือทวงหนี้มาตลอดเวลาเธอก็เลยทุกข์ใจนะฮะเพราะว่าคือเธอเนี่ยอยู่กับแม่เพียงแค่2 คนเท่านั้นครอบครัวทั้งหมดทุกคนเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วดังนั้นตอนนี้ภาระหนี้สินตกมาอยู่ที่เธอคนเดียว
อืม อืม
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
ครับ
คือเธอบอกแบบนี้นะฮะไอ้เรื่องการเก็บเงินคืนเบี้ยคนชราเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าถ้าหากว่า คนนั้นเขาตายไปแล้ว
อืม
ก็ตัดหนี้จบแค่ตรงนั้นลูกหลานไม่ต้องมารับผ่อนต่อได้ไหมเธออยากจะฝากข้อเสนอนี้พิจารณาหน่อย
อืม ครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวน้ำตาคลอเลยลองฟังฮะ
เขาบอกว่าผู้ที่ได้รับบำนาญแล้วจะไม่มีสิทธิ์ได้เงินผู้สูงอายุ สิ่งสำคัญคือ ที่อยากขอความกรุณา ให้ช่วยตัด คนที่เสียไปแล้วเนี่ยคือตัดออกไปเลยได้ไหมว่าไม่ต้องมารับใช้หนี้ถึงลูกถึงหลานอะไรแบบเนี้ย เสียแล้วก็คือจบไปอ่ะ
แล้วเธอบอกตรงๆเลยอะช่วงนี้ตกงาน
ก็ไม่มีตังค์อะไม่มีรายได้อะจะทำยังไงอะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงิน ถ้าถูกฟ้องถ้าเป็นคดีนะพี่ฟิวและคุณผู้ชม ทางเลือกของเธอเธอบอกเลยว่า ยอมติดคุก
โอ้โห
เพราะไม่มีทางเลือกแล้ว พ่อแม่ตายหมด
ครับ
พี่น้องตายหมดเหลือเธอคนเดียวที่ต้องแบกรับหนี้แสนกว่าบาท
แล้วจะเอาเงินจากไหนมาใช่ไหมโดยที่เธอก็แบบว่าอ้าวอยู่ดีปุ๊บปั๊บรับโชคมากลายเป็นโชคแบบนี้คงไม่มีใครอยากได้แหละครับ
ถูก
ดูเหมือนว่าระบบเขาเพิ่งเชื่อมกันไหมพอระบบเขาเพิ่งเชื่อมก็เลยไปไล่ตรวจสอบได้แล้วอยู่ดีก็ไปไล่เก็บย้อนหลังซึ่งมัน
มันเลย เพิ่งเจอ
ผมว่าอาจจะต้องไปดูว่าพิจารณาใหม่มาครม.จะต้องมาหาทางออกนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ